ค่ะวันนี้เราจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งผ่านแอปเป่าตังกันนะคะ เลือกแอปเป่าตังค่ะ ใส่รหัสผ่าน แบนเนอร์ Food Delivery ก็จะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลือกตัวนี้ สั่งอาหารด้วยสิทธิ์ แล้วก็เลือก Food Delivery โอเค อันนี้เราจะถ้าเกิดเรามีร้านค้าที่ต้องการอยู่แล้วก็ค้นหาตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือจะมีบอกให้ว่าเป็นของแอป line man หรือว่า grab food หรือถ้าเกิดเราจะไปดูที่แอปว่ามีร้านอะไรบ้างก็เลือกได้เลย อันนี้เราจะเลือก line man นะคะวันนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเปิดมาเป็นร้านอาหารที่มีสิทธิ์คนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะกินหมูปิ้งกัน เรากดคลิกหมูปิ้งเข้าไป อันนี้ต้องเปิดแบนเนอร์ตรงนี้ที่ว่าใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เราเลือกเมนูไว้แล้วเนาะ แล้วก็กดตะกร้าของฉันเลยค่ะ โอเค นี่เขาก็จะแจ้งมา ถ้าเกิดจะใช้สิทธิ์ให้เปิดใช้สิทธิ์ด้วย ก็คือเปิดแท็บเขียวตัวนี้ กำลังใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เราบอกเขานิดนึงว่ากรมวิทย์ตึกสิบโอเค โอเค เนี่ยนะคะ เรียบร้อย อันนี้พอดีโค้ดเต็มแล้วเอาออกก่อน ก็จะมีค่าจัดส่งห้าบาท แต่ว่าเกิดโค้ดโค้ดค่าจัดส่งใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดส่วนลดร้านอาหารเนี่ยจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้เราเพราะว่าเป็นร้านของสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ โอเค อันนี้เราก็กดสั่งเลย ฮัลโหลค่ะ เมื่อกี้เราสั่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีแจ้งเตือนมาแล้วว่าให้ชำระค่าอาหารภายในห้านาทีจากแอปเป่าตังนะคะ ก็คือโอเคเราก็กดเข้าไปกันค่ะ สแกน อืม แล้วคลิกตรงนี้เข้าไปเลย แล้วยังไงต่อ ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เลือกชำระเงิน อ๋อ ง่ายมากเลย ยืนยันการชำระเงินค่ะ โอเค ยืนยัน โอเค เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือต้องรอสักพักหนึ่ง เมื่อทางร้านรับออเดอร์ก็จะส่งตัวนี้กลับมาให้ ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ code ใดๆทั้งสิ้น สามารถกดชำระเงินได้เลยค่ะ นี้เรียบร้อยแล้ว